ก็มาวิเคราะห์อาการฝาสูบกันนะฮะ สีแบบนี้ก็ชัดเจนนะฮะ บอกให้รู้ว่าน้ำมันหนานะฮะ แต่หนาแบบนี้คือหนากำลังจะได้ที่นะฮะ เพราะรถขับขี่แล้วต้นกลางปลายไม่มีอาการวูบนะฮะ แต่มันฟ้องว่ายังหนาอยู่ แต่ว่าหนากำลังจะได้ที่นะฮะ ก็คือรถคันนี้ผมใช้คอยไฟแต่งนะฮะ กำลังอัดอยู่ที่ 165 psi อัตราส่วน 11.2 ต่อ 1 นะฮะ นมหนูผมใช้คาบูแดดนะฮะ นมหนูวางที่ 35 125 นะฮะ ก็คือสตาร์ทติดปกติฮะ บิดคันเร่งรอบต้นก็ติดมือดีอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าจะบิดแบบพับคันเร่งเลยแบบไวๆอย่างเงี้ย มันมีอาการวูบอยู่แล้วฮะ เป็นเรื่องธรรมดาฮะ เพราะว่า มันเป็นรถโซนิกอะใช้คาบูแดดอะจังหวะที่เราพับคันเร่งไวๆอะทำไมมันถึงวูบนะ ก็คือส่วนหนึ่งมันมาจากอากาศที่มันเข้าไวมันท่วมน้ำมันนะ ก็จะเกิดอาการวูบนะ แต่ถ้าเราขับขี่ปกติเนี่ยบิดคันเร่งแบบเนี้ย ปั้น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 ก็ไม่มีอาการอะไรนะ ไอ้นี่คือ ที่มันสีดำเนี่ย ก็คือ มันหนาต้นก็จริงนะฮะแต่กลางปลาย ไม่มีอาการสะดุด ก็คือใช้คำว่าหนากำลังพอดีนะฮะแต่ถ้า ไล่อีกนิดหนึ่งก็จะได้ที่แล้วนะฮะถ้าอยากให้น้ำมันมันบางลงกว่านี้ในรอบต้นนะฮะก็คือปรับที่ กิ๊บล็อกของเข็มเร่งนะฮะปรับกิ๊บล็อกเข็มเร่งนะฮะตัวนี้อยู่ในร่องที่3นะฮะก็ขยับไปอยู่ที่ร่องที่2นะเพื่อให้น้ำมันมัน soft บางลงกว่าเดิมนะการปรับเข็มเร่ง กิ๊บล็อกเข็มเร่งเนี่ย ถ้ามันน้ำมันมันจะ soft ลงเนี่ย soft ลงทั้งต้นกลางปลายเลยนะฮะ แต่ถ้าเราปรับลงเนี่ยน้ำมันก็จะหนา ก็ตอนนี้ก็คือใกล้ใกล้ได้ที่แล้วนะฮะเนี่ย ก็คือผมขับขี่ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะถึงมันจะหนาก็จริงแต่ขับขี่ไม่มีปัญหา